ว้าวมาดูนะครับเราฮีโร่แล้วก็เราคองมันจะเลี้ยงสัตว์อะไรของแต่ละตัวนะครับนี่ ดูเจ้าธานอสก่อนเลยมาเลี้ยงช้างโอ้โหนี่สัตว์ส่วนตัวของเจ้าธานอสโอ้ เจ้าธานอสนี่เลี้ยงในตัวใหญ่มันตัวเองเลยเนี่ยฮ่าฮ่าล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 าฮ่าฮ่า โอ้ เจ้าธานอสไม่ธรรมดานะมาเลี้ยงช้างนี่ไปเก็บกลับไป ต่อไปเจ้ากัปตันอเมริกาเลี้ยงอะไรเนี่ยโอ้โหเลี้ยงมังกรสามหัว ว้าว เจ้ากัปตันอเมริกานี่เลี้ยงมังกรทองเลยนะเนี่ยยี่ฮีดินดีดีดินดีดี ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้แล้วเจ้าแบล็คแพนเตอร์เลี้ยงอะไรโอ้เลี้ยงสุนัขกันเองว้าวสุนัขของมันต้องน่ารักมากแน่เลย เอ้โอ้โหเห่าแล้วไปหาเจ้าของแล้วโอ้ยคิดถึงเจ้าของใจคิดถึงเป็นเนอร์จัดว้าว เอาข้าขึ้นไปเดี๋ยวนี้ดูโหเจ้า dog ตัวนี้คิดถึงเจ้านายจัดเลย ว้าวนี่กลับไปหาเจ้านายแล้วต่อไปดูเจ้าทอเลี้ยงเลยโหเจ้าทอเลี้ยงเจ้าก็อดซิลล่า ว้าว ก็อดซิลล่าทำไมเหมือนตุ๊กแก ยังไม่รู้เนี่ยมันจิ้งจกเลยนะสัตว์เลี้ยงเจ้าทอนี่ เรามาดูสัตว์เลี้ยงของเดอะฮักกันบ้างว้าวสัตว์เลี้ยงของเดอะฮักเป็นเจ้าลิงจ๋อ โอ้ นี่เดอะฮักไปจับมันยังไงเนี่ย โอ้ลิงนี่เชื่องด้วยเห็นไหมว้าว นี่โอ้เย็นไว้เย็นไว้นี่สัตว์เลี้ยงของเจ้าเดอะฮักต่อไปสัตว์เลี้ยงของเจ้ากอริลลาล่ะโอ้โหนี่หูมันไปจับก็อดซิลล่าตัวนี้มาได้ยังไงเนี่ย ดูหู โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเย้